สวัสดีครับ มาแนะนำแอปสำคัญนะครับสำหรับหลายคนที่ชอบร้องเพลงคาราโอเกะ หลายคนที่อยากแกะเพลง แล้วก็อยากตัดเสียงร้อง เพราะว่าหามานานแล้ว เวลาเราจะแกะเพลงแล้วอยากเอาเสียงร้องออก หรือว่าอยากเอาเสียงกลองออก หรือว่าอยากเอาเสียงกีตาร์ออก แอปนี้ทำได้หมดเลยนะครับ ชื่อแอป Moises นะครับ S M M O I S E S นะครับ อันดับแรกเข้าไปโหลดเลยนะครับใน Play Store นะครับ ไม่รู้ว่าใน iPhone จะทำได้หรือเปล่านะครับ แต่อันนี้เป็น Android ครับ เข้าไปโหลดได้เลยครับ ทีนี้ผมโหลดไว้แล้วนะครับ ทีนี้พอโหลดมาปุ๊บ <coughs> เราก็สามารถเอาลิงก์เพลงต่างๆใน YouTube นะครับที่เราอยากได้มาตัดเสียงร้องออก แล้วก็อยากจะร้องเพลงเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอยากจะตัดเสียงกลองเสียงกีตาร์ออก นะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากเอามาใช้ประโยชน์นะครับ ก็สามารถ Copy นะครับ เข้าไปใน YouTube เลยครับตอนนี้ แล้ว เลือกเพลงที่เราต้องการ กดปุ่มแชร์ครับ แล้วกดไปที่คัดลอกลิงก์หรือว่าคลิปบอร์ดนะครับ แล้วทีนี้ออกจาก YouTube มาเข้าแอป Moises นะครับ แล้วก็วางลิงก์เข้าไปเลย ทีนี้เขาก็จะประมวลผล แอปนี้ใช้ฟรีก็ได้นะครับ แล้วก็เสียเงินก็ได้ ในแอปเขาจะมี demo ให้เราลองตัดดูนะครับ เพลงที่เขาเตรียมมาให้ แล้วก็ลองกดดูนะครับ ลองดูนะครับ นี่จะมี ตัดเสียงร้องก็ได้ ตัดกลองออกก็ได้ ตัดกีตาร์หรือว่าตัดพวกคีย์บอร์ดได้หมด ลองดูนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะตัดเพลงของเรา ก็ เมื่อประมวลผลแล้ว เราก็คลิก ลองเลือกตัดได้เลยนะครับ ลองดูนะครับ
You look so good without even trying. And your eyes are like diamonds in the moon.
เห็นไหมครับ มันจะตัดได้เลย ซึ่งแอปนี้ผมว่าในอนาคตจะเป็นแอปที่ถูกอัปเดต ถูกพัฒนาซอฟต์แวร์มาอย่างดีแน่นอน ลองเอาไปใช้กันดู รับรองว่าเป็นประโยชน์กับหลายๆคนแน่นอนครับ สวัสดีครับ